เลี้ยงไปสู่ไปครับ มันต้องมีมือหนึ่งที่เป็นมือของเขา มือที่ราคางัวมันขึ้นครับ พี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ ผมนายสุทธิเดชวิชาธรรม ปัจจุบันอายุ สามสิบแปด ปีครับเอ่อเป็นเจ้าของฟาร์ม น้ำเพชรฟาร์มครับ ตั้งอยู่ที่บ้านกะเหลืองหมู่หนึ่งตำบลกะเหลืองอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นครับผม จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงงัวนะครับ ได้มาเลี้ยงงัวอยู่นี่ก็ เริ่มต้นเมื่อสองปีที่แล้ว ก็ โดนภาวะโควิดเหมือนกับหลายๆคนแหละครับ ก็มีงานประจำก็ ต้องได้ถือพักงานอิหยังก็ได้ออกมา ก็เลยว่าเออกลับมาบ้านสิเฮ็ดหยังดี ช่วงนั้นงัวราคาขึ้นตัว ก็เลยผู้ใดก็ผู้ใดก็แห่กันมาเลี้ยงเนาะครับเนาะบัดนี้ ก็เริ่มต้นด้วยการเลี้ยงสองตัวเนี่ยแหละครับซื้อมาสองตัว ก็ คิดว่าพอออกลูกออกหยังมา ก็สิได้ขาย ก็ค่อยขยายไปเรื่อยสองจากสามสามเป็นสี่ แต่มันสวนทางกับราคางัวบัดนี้ครับ ก็เลยต้องฝืนใจเลี้ยงต่อไป เพื่อกาว่าเอ่อราคางัวสิขึ้น แต่ก็ยังบ่ขึ้นก็เลยเลี้ยงต่อไปสุดท้ายมาก็เป็นเป็นสิบครับ บัดนี้ <laughs> ก็เลยบ่ก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิให้เลี้ยงหลายแบบนี้หรอกครับ มันเมื่อย แต่ก็ ก็คือเลี้ยงเลี้ยงล้อล้อราคาเหมือนกับหลายๆคนแหละครับ กลับมาเว้าถึงวิธีการเลี้ยงเนาะครับ อยู่นี่สิเลี้ยงแบบ กึ่ง ขังคอกกึ่งปล่อย ก็ตามตามสถานการณ์นะครับ ช่วงใดมีหญ้าหลายเขาก็ปล่อย ช่วงใด หญ้าน้อยขาดแคลนจังซี่ ก็อาศัยตัดหญ้าในแปลงหญ้าเข้าไปให้แล้วก็บวกด้วยอาหารเสริมจังห้ำ จัง จังจัง จังฟางนี่คือคือขาดบ่ได้ครับ ต้องต้องให้กินทุกมื้อ ก็ส่วนมากก็สิมีอย่างอื่นก็ ก็เสริมไปในช่วงที่หญ้ามันหาบ่ได้อีหลีก็สิเป็น กากมันหรือว่าข้าวโพดบดอันอันนี้คือแค่เสริมไปครับ เฉพาะช่วงที่เฮาบ่อยู่หรือว่ามันขาดอีหลีก็จังค่อยสั่งเข้ามา ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับก็ถ้า ก็ปกติก็เริ่มแต่เช้าก็คือประมาณ หนึ่งโมงสองโมงแล้วแล้วแต่แล้วแต่เฮาเนาะ ออกมาถ้ามือใดปล่อยก็ปล่อยออกไปตามข้างหลังเนี่ยครับ ทีนี้แปลงแปลงปล่อยอยู่ประมาณสองไร่ ก็สลับกันไปแล้วก็เติมน้ำเติมหยังไว้ แล้วก็ ช่วงบ่ายก็เข้ามาเบิ่งน้ำแล้วก็มาสังเกตว่าเออตัวใด มีอาการ เป็นสัตว์เป็นอีหยังบ่เฮาก็สังเกตเป็นไข่เป็นหยังบ่เฮาก็สังเกต แล้วก็ พอช่วงแล้งก็ ก็เอาเข้าคอกครับเข้าคอกก็สิมีฟาง เอาฟาง ไว้ให้ ในห้าง แล้วก็ เติมน้ำ ก็ประมาณซ้ำนี้ครับถ้าถ้าเป็นปล่อยเนาะถ้าตัดก็ตื่นเช้ามาก็ ก็ไปตัดตัดจากจากรถ ก็เป็นรถพ่วงข้างหนึงนะครับรถพ่วงข้างหนึง ก็ถามว่ามันอิ่มบ่ก็ ก็พอพอพอได้แก้อยู่ครับ <laughs> แล้วก็ มีเฟียงมีหยังให้แล้วก็บวกห้ำให้ตัวละ จักหน่อย พอมันพอมันบ่บ่บ่อันสูบลงหลายเพราะว่า ช่วงช่วง ฟางมันมันอึดเนาะ ไอ้เอ้ยบ่แม่นอันนี้ช่วงหญ้ามันอึดเนาะ แล้วก็เติมน้ำเติมหยังไว้คือยังมือปกติแหละครับ แล้วก็ตอน ตอนแลงก็คือกัน ก็สักประมาณสามโมง สามโมงสี่โมงแล้วแต่เขาเขามันนะ เขาก็มาตัดไว้ แล้วก็เอาไปให้อีกทีนึงก็เหมือนเหมือนรอบเหมือนรอบเช้าเลยครับเหมือนรอบเช้า แต่ถ้ามือใดบ่ได้ให้ฟางไอ้บ่ได้ให้หญ้าเลยเนี่ย ให้แต่เฟียงอย่างเดียวเนี่ย ก็สิมีพวกไอ้ ผสมกากน้ำตาลนี้แหละครับคือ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 มือพลพาเฮ็ดแหละครับผสมกากน้ำตาลใส่เกลือ ใส่น้ำแล้วก็โห้ยโห้ยฟางแล้วก็เอาห้ำมาโห้ย กะกะให้หลายเนี่ยให้ให้มันจนมันมันอิ่มพุ่นละครับกะคร่าวๆก็สิประมาณนี้แหละครับผม มาถึงเอ่อเรื่องแปลงหญ้าเนาะครับ อยู่นี่สิมีแปลงหญ้าอยู่ อยู่สองแปลง สองแปลงก็คือแปลงหนึ่งนี่สิเป็นแปลงปล่อยแปลงปล่อยนี่ประมาณประมาณสองไร่ เศษๆนะครับก็สิปลูกแพงโกล่า แล้วก็อีกแปลงหนึ่งเป็นแปลงตัดแปลงตัดก็สิไร่กว่าๆครับ อันนี้อันอันนี้สิบ่ปล่อยสิสิตัดอย่างเดียว ก็ ที่เลือกปลูกแพงโกล่านี่ก็เพราะ เอ่อ มัน จั่งใดล่ะ มันง่ายครับ มันง่ายมันบ่ได้ดูแลยาก เพียงแต่ขั้นตอนตอนปลูกขั้นแรกน่ะสิยากแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันต้อง ปั้นต้องต้อง มีน้ำมีหยังนะครับช่วงแรกที่ดูแลแลแลยาก พอหลังจากนั้นพอพอพอปลูกติดใหญ่ขึ้นมาแล้วจั่งซี้ เฮาแทบสิบ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับก็ขอให้มีน้ำ เปิดน้ำใส่แหน่ ปุ๋ยสิใส่ก็ได้บ่ใส่ก็บ่เป็นหยัง ถ้าดินเฮาดี แต่ถ้าดินเฮาบ่ดีเฮาก็ต้องเสริมให้เขาครับเป็นปกติ เอ่อ ขอแนะนำสำหรับ ผู้ที่เริ่มเลี้ยงมือใหม่เนาะครับหรือเกษตรกร ที่สนใจอยากสิ เข้ามาในวงการนี้ วงการเลี้ยงงัวของเขา <laughs> ก็ อันดับแรกเลยครับ หาพื้นที่ที่เหมาะ แล้วก็เฮ็ดแหล่งอาหารครับแหล่งอาหารนี่สำคัญมากๆเลย แหล่งอาหาร ของงัวก็คือหญ้าครับหญ้าแล้ว มาเบิ่งว่าพื้นที่ของเฮาเนี่ยมันเหมาะกับการปลูกหญ้าแนวใด จังอยู่นี่ อยู่นี่มันเป็นดินเหนียวเนาะครับดินเหนียวกับมันก็ปลูกได้หญ้าหลายๆอันล่ะครับแต่ว่าแห่งมันสิหน้าฝนมันน้ำมันสิท่วม ก็หญ้าหญ้าที่ตอบโจทย์สำหรับผมก็คือ แพงโกลา ก็เลยปลูกไว้ ก็คือจำเป็นอะถ้าปลูกไว้ก่อนจักจักปีหนึ่ง หรือจักหกเดือนได้ก็ดีครับ เพราะว่า พอหญ้าพอเฮาสิซื้องัวมาจั่งซี้เนาะ หญ้ามันก็สิใหญ่พอกินแล้ว สุดท้ายนี่ก็ขอให้ ชาว เลี้ยงงัวชาวเฮานี่เนาะครับ สู้ๆในช่วงที่แบบ วิกฤตเรื่องราคา ก็มันเฮ็ดหยังหลายบ่ได้ก็คือเฮาก็ต้อง เข้มแข็งสู้ ในทุกอย่างล่ะครับ แล้วก็ มันต้องมีสักวันหนึ่งล่ะครับเป็นวันของเฮา สุดเท่านั้นครับ สวัสดีครับ